This year was filled with ups and downs and difficult challenges. Summer was something that I looked forward to all these times, but once it came, it's actually something I dreaded because it's the final stretch before the end of this chapter in my high school career. It's gonna be my last summer, but I hope to make it the best.
นี่มีหมู รู้สึกว่าไม่ได้ถ่ายมานานแล้วไม่ได้ออกกล้องมานานแล้วเลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะคะตอนนี้ OMG สวัสดีค่ะ cremaa นะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราหายไปคือหลังๆเรามีอัพคลิปบ้างแต่เอาจริงๆมันเป็นคลิปที่แบบถูกดองเอาไว้นานแล้วเนาะแต่เราไม่ได้ถ่ายมานานมากเลยแต่ตอนนี้คือครีมปิดเทอมแล้วครีมก็เลยเตรียมตัวมาทำคอนเทนต์กับทุกๆคนนะคะคือว่า summer นี้มันมีอะไรพิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่ครีมตื่นเต้นมากเลยที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์กับทุกๆคนซึ่งก็คือเราจะได้เดินทางแล้วทุกคนครีมไม่ได้เดินทางมานานมากๆแล้วตั้งแต่โควิดเริ่มคือประเทศล่าสุดที่เราไปก็คือแบบญี่ปุ่นแล้วเราก็ไม่ได้เดินทางมาประมาณ3ปีแล้วแล้วอเมริกาครั้งนี้ก็คือเราจะไปเป็น summer program ก็คือได้ไปแบบทำกิจกรรมไปอยู่กับมหาลัยอะไรประมาณนี้เนาะคือครีมยังไม่อยาก spoil เยอะว่าครีมจะไปไหนหรือไปอะไรก็เลยจะให้ไอเดียทุกคนไว้ก่อนว่าแบบครีมจะไปอเมริกาอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นครีมก็เลยอยากจะมา vlog เตรียมตัวไปกันเผื่อมีใครที่แบบจะเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกันหรือไปอเมริกาหรือว่าก็คือเพื่อจะมาแบบแชร์ประสบการณ์ของครีมเองแล้วก็เผื่อใครจะเดินทางเหมือนกันก็จะได้แบบเอาไว้แบบเรียนรู้อะไรประมาณนี้หรือแค่แบบดูสนุกสนุกก็ได้เนาะเอาจริงๆหลักๆก็คือโปรแกรมนี้มันแพงและครีมก็อยากจะใช้ให้คุ้มด้วยนะคะ โปรแกรมมันแพงมากเลยก็ขอบคุณคุณพ่อที่สนับสนุนให้ครีมไปนะคะ ขอบคุณค่ะตอนนี้ก็คือได้ปิดเทอมเต็มตัวแล้วครีมก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรทำจนกว่าจะได้ไปอเมริกาตอนประมาณปลายเดือนนี้เดือน มิถุนาใช่ไหมเดือน June <laughs> ครีมจำเดือนไม่ได้เดือนไทยครีมไม่ค่อยรู้จักนะคะแต่เราจะมาเริ่มได้วันนี้ก่อนเลยก็คือวันนี้ครีมมีธุระที่ต้องทำค่อนข้างจะเยอะอยู่แบบช่วงหลังๆครีมก็กำลังเตรียมเอกสารเตรียมพวกแบบบัตรเตรียมเรื่องโควิดเรื่องอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยเพื่อเราจะได้เดินทางไปได้เนาะส่วนใหญ่พวกนั้นคือครีมเคลียร์แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีแบบจุ๊บจิ๊บเล็กๆอยู่ที่ครีมจะต้องไปจัดการวันนี้ก็คือเดี๋ยวครีมจะออกไปตัดแว่นเพราะว่าครีมสายตาสั้นนะคะเอาจริงๆมันสั้นมานานแล้วนะแต่ว่า ไม่ยอมตัดสักทีคือเราแบบบังคับเราเหมือนหลอกตัวเองว่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วมันก็แย่ลง แต่วันนี้มันจะเป็นวันที่เราจะไปตัดแว่นนะคะ แล้วจะเอาแว่นกรองแสงที่เรามีที่เราเคยไปตัดมาแล้วไปเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์สายตานะคะ คือตาข้างซ้ายของครีมอะสายตาแย่มากๆเลย ตอนนี้ครีมมองทุกคนอยู่มันยังเบลอเลยนะ <laughs> นอกจากนั้นครีมก็จะไปจัดการเรื่องพวกแบบบัตรเดบิตอะไรแบบนี้มันจะได้ไปอนุมัติที่ต่างประเทศได้เพื่อแบบความสะดวกในการชำระเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ผิวไม่ค่อยดีอีกแล้ว ป๊า
Everything is easy
ฮัลโหล
when it's done.
Hello.
Everything is hard when you're on the run. Every single moment I lost with confusion. I don't know where to go, but would you lead my way?
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน เมื่อวานเรากลับมาแล้วเราไม่ได้อัปเดตเพราะเราเหนื่อยแล้วก็ลืมถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็เลยแบบหลับปอกไปเลย เมื่อวานเราก็ได้แว่นมานะคะ คุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆบอกว่าทรงนี้มันแบบดูเนิร์ดมากเลย แต่ว่าเราชอบเพราะว่ามันดูแบบแข็งแรงดีอะมันดูเป็นแว่นที่แข็งแรง แล้วมันก็ไม่ได้มีตรงแบบ ขาของแว่น มันจะได้แบบไม่ต้องแก้บ่อยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเรามีแว่นกรองแสงอันนึงที่เป็นคนละทรง แล้วมันจะมีขาแว่นแล้วบางทีเราแบบรู้สึกรำคาญ แบบนี้มันก็จะเป็นแบบทรงเดียวเลย ก็ไม่ค่อยชินนิดนึง แต่ว่าพอใส่แล้วรู้สึกแบบเราเห็นอนาคตตัวเองได้เลยทุกคน <laughs> มันชัดมาก ก็ดีนะคะ ยังไม่ค่อยชิน เพราะว่าเราไม่เคยแบบใส่แว่นจริง ๆ จังๆ แต่ว่าก็ดี เห็นอนาคตจริง ๆนะคะ ใครที่แบบสายตาสั้นแล้วไม่ได้ตัดก็ลองไปตัดกันดูนะคะ มันใสแจ๋วเลยค่ะ นอกจากแว่นแล้วเนี่ยครีมก็มีไปแลกเงินดอลลาร์มา ก็คือวันนี้ครีมจะออกไปข้างนอกแล้วครีมก็จะได้ไปเจอหนูนี้ ซึ่งก็แบบถ้าเกิดใครติดตามมานานก็จะรู้จักว่าเป็นเพื่อนที่เคยเรียน SAT ด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้คือหนูนี้เข้ามหาลัยแล้ว แล้วก็แบบไม่ได้เจอกันมานานมากเลย ตอนนี้ปิดเทอมแล้วแบบหาวันได้พอดีเลยได้ มาเจอกันนะคะ
'Cause navigation's never a thing.
นี่ค่ะ อันนี้ชุดของเราวันนี้นะคะ ทาดา อันนี้ก็มีการไปแบบจัดผมนิดหน่อย แล้วก็หยิบกระเป๋ามา แล้วก็ใส่ถุงเท้านะคะ เดี๋ยวเรารีบไปกันตอนนี้เลย
It all. Show me the way. You know I'm lost. Take me away from it all. I'll be your atlas. You could be.
เรามาซื้อไอติมต่อนะคะ เป็นของ Gus Damn Good และชอบร้านนี้มากๆเลย อร่อยมาก
Blew the chances of such a waste, 'cause I don't know how to talk in such a way.
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะ ก็เดี๋ยวเดินดูของก่อน รอเจอหนูนี้ตอนเย็นนะคะ
All the things I've done.
เราชอบเดินเซ็นทรัลเอมบ s ซีมากเลยเพราะว่าคนน้อยอ่ะ แล้วมันเดินสบายดี แอร์มันเย็นแล้วแบบกลิ่นมันหอม เราจะขึ้นไปมูจิแป๊บหนึ่งไปซื้อของเตรียมเดินทางนะคะ จากที่มูจิข้างบนฝั่งเซ็นทรัลชิดลมนะคะ เราชอบใช้อันนี้มาก อันนี้ใช้ดีนะคะ มันเหมาะกับทรงตาของเราเวลาเราดัดขนตา ตอนนี้เราได้ของมูจิเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อ แล้วก็จะนั่งรอจนกว่าคุณเพื่อนจะมานะคะ นี่คือบรรยากาศที่เรานั่งรออยู่นะคะ คือในมูจิเซ็นทรัลชิดลมนะคะ มันจะเป็นแบบมูจิที่ใหญ่มากๆ แล้วตรงนั้นก็จะมีเป็นโซนอาหาร อันนี้ก็น่าจะเป็นที่นั่งอาหารเหมือนกัน แล้วก็ขายแบบทั้งเสื้อผ้า อุปกรณ์เดินทาง ของใช้ในแบบในบ้านแบบเฟอร์นิเจอร์ ต้นไม้ เครื่องเขียน ที่นี่คือมูจิที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เซ็นทรัลชิดลม โฆษณาเก่ง สปอนเซอร์ได้นะคะมูจิ แต่เราว่าเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไปซูเปอร์ซื้อของนิดหน่อย เพราะว่ามันมีหมูหยองอันนึงอะ หมูหยองใช่ มันมีหมูหยองอันนึงที่เราอยากจะกินมากๆ คือแบรนด์นี้มันอร่อยมาก เพราะฉะนั้นเราจะลงไปซื้อข้างล่างนะคะ แบบหมูหยองหมูแผ่น ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ไม่อยากกินเว้ย ก็เลยจะลงไปซื้อ คือแบรนด์นี้อร่อยมาก เราเคยกินแล้วแบบชอบติดใจ นี่ของแบรนด์นี้เลยทุกคน แต่ว่าเราจะหาที่เป็นซองๆที่มันเป็นอย่างอื่นอ่ะ ที่จะเป็นหมูหยองกับหมูแผ่น แต่ของแบรนด์นี้เลย ชื่อว่าสอขอนแก่นเนาะ อร่อย อร่อยจริง นี่ทุกคน อันนี้เรากินติดมากของอองเท่เนาะ เราชอบมากเลยเป็นหมูแผ่นอบกรอบ เขามีแคบหมูด้วย แต่ว่าแคบหมูเรายังมีแบบอยู่ที่บ้านเนาะ เราก็เลยจะไม่ซื้อไป แต่ว่าจะเอาเป็นอองเท่อันนี้ เราชอบกินมาก คือแบบมันกินเพลินสุดๆไปเลยอะไม่มีถุงใหญ่ก็เลยจะเอาไป2ถุงนะคะ แต่ตอนนี้เราเดินหาพวกแบบหมูหยองอยู่ เราเดินหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะวนอีกแป๊บหนึ่งก่อน เพราะยังมีเวลาอยู่ แต่เดี๋ยววันนี้ไป เดินซูเปอร์คนเดียวก็เป็น vibe เราเจอแล้วทุกคน นี่เต็มเลย โอ้ย นี่มีหมูหยอง แล้วอันเนี้ยเราชอบกินมากเลย บางทีอะเราจะไม่ชอบกินอันที่มันมีพริกไทยใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคือขนาดมีพริกไทยก็ยังอร่อยอยู่ จริงๆอันเนี้ยเราเอาไปให้คุณครูด้วยเป็นของขวัญก่อนปิดเทอม แบบเอาไปแจกให้คุณครูคนที่เขากินเนื้อได้เนาะ เพราะเรามีครูบางคนที่เป็นมังสวิรัติ แล้วก็ไม่ได้ให้ไป แต่ว่าคนที่กินเนื้อเราก็เอาอันนี้ไปเป็นของขวัญให้เขาก็ชอบกัน มีหมูหยองแล้วก็มีหมูแผ่นเนาะ อร่อยอะช่วงนี้เราไม่รู้ทำไม เราเป็นคนแบบอยากกินเค็มๆช่วงนี้ไง คุณเพื่อนมาแล้วครับ นานมากครับ Hello, how are you? โอ้ย วิธีของบล็อกเกอร์นะคะ <laughs> เขาไม่หันนะทุกคน ฮัลโหล ตอนนี้จริงๆเรารอคุณพ่ออยู่ แต่ว่าเราก็เลยมาแบบ remove makeup remover เพราะวันนี้เรามีแต่งหน้าไป ไม่อยากให้สิวขึ้นก็เลยรีบเช็ดออกนะคะ แต่เรารอคุณพ่ออยู่ก็คือเราลากับหนูนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านนะคะ แล้วกลับมาบ้านแล้ว และได้กินแล้วทุกคนเรามีความสุข มีอันนี้แล้วเราเพิ่งเจอว่าเรามีนี่ด้วย เรามีอันนี้ด้วยกุนเชียงคุณพ่อคุณแม่เราน่าจะซื้อมา อร่อยมาก อร่อยแบบ อันนี้อร่อยมากๆ คือคุณพ่อคุณแม่เขาซื้ออันนี้มาใช่ป่ะ ปกติเขาจะเอาเข้าแบบที่อบไร้มันแล้วเราก็กินใช่ป่ะ คือมันดีทุกคนมันแบบรู้สึกเนื้อแบบ เราเคยกินของอีกยี่ห้อหนึ่งอะมันไม่ค่อยอร่อยเว้ย ก็แบบคิดว่าเป็นรสชาติปกติของกุนเชียงใช่ป่ะ แต่พอเรามากินอันนี้แล้วแบบเฮ้ยมันไม่ปกติ อันนี้มันอร่อย ณ เวลานี้เราไม่มีใครทำกุนเชียงให้นะคะ เราก็เลยมากินหมูหวานแก้ขัน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงจะออกไปซูเปอร์ไปซื้อของเตรียมแล้วก็แบบอาจจะเริ่มแพ็คกระเป๋า เพราะว่าวันนี้ได้ออกไปเที่ยวแล้วไง ก็ต้องแบบเริ่มจัดอะไรบ้างไหม ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ครีมอยู่บ้านนะคะ วันนี้ครีมก็ออกไปนิดหน่อยไปซื้อของ ก็คือแวะไปร้านขายยาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปเริ่มตุนนะคะ เพราะว่าเราก็มีของที่ต้องซื้อไปเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง ก็มี2ถุงนี้นะคะ อันนี้คือตุนเอาไว้จะมีพวกมาม่าคัพ แล้วก็คาโนคัพโจ๊กด้วย เพราะว่าเราคิดว่าเราจะรู้สึกคิดถึงบ้าน เราก็เลยเอาแบบอาหารคนไทยนะคะ อันนี้คืออาหารแบบพื้นของเราเลยแบบเป็นรสชาติของบ้านนะคะ เวลาที่กินก็จะรู้สึกถึงประเทศไทยนะคะ นอกจากนั้นเราก็เตรียมเป็นอุปกรณ์แบบพวกผ้าอนามัยที่อเมริกาเนี่ย พวกอุปกรณ์มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเรามาก เพราะมันก็จะมีความแตกต่างในแบบสิ่งที่เขาชอบกับสิ่งที่เราแบบไม่ชอบบ้าง แล้วราคามันก็จะค่อนข้างจะสูงเลย เพราะว่าปีนี้เงินเฟ้อมันก็ใช้ได้เรื่องอยู่นะทุกคน เราก็เลยเตรียมเป็นอุปกรณ์ของตัวเอง ถ้าเกิดเตรียมไปได้นะคะ นี่ก็จะมีเป็นพลาสเตอร์ ครีมจะมีแบบกันน้ำเป็นซองแบบผ้าแล้วก็แบบพลาสติกเนาะ อันนี้คือซื้อแบบเป็นซองไว้มันจะได้พกพาง่ายๆ แต่ว่าคือเราชอบมากเลยอันเนี้ย เราไปเจอ Plaster Kitty แล้วคือห้ามใจตัวเองไม่ได้ค่ะทุกคน ครีมก็เลยซื้อ Plaster Kitty มาด้วย ครีมซื้อเป็นแพ็คครีมกันแดดมา เพราะว่าครีมกันแดดครีมก็ชอบใช้ของ La Roche-Posay อยู่แล้ว อันนี้มันก็จะแบบมีโปรโมชั่นแถม Makeup Remover แล้วก็ตัวแบบโฟมล้างหน้าที่ครีมใช้ด้วย ก็เลยคิดว่าคุ้ม อันนี้เป็นกระเป๋าที่ครีมใช้แพ็คปกติเลยเวลาที่ครีมแพ็คไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด เพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่เนาะแบบจุของได้เยอะเลย แล้วก็จะมีที่แขวนเพราะฉะนั้นสมมุติอะเราไปพักหอ แล้วเราไม่มีที่วางหรือว่าที่เก็บแล้วก็ไปแขวนในแบบห้องอาบน้ำกับเราได้เลย คือค่อนข้างจะสะดวก วันนี้ในเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์แบบห้องน้ำแล้วก็ใช้ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วอะเราคิดว่าเราก็จะเริ่มเตรียมแล้วก็เริ่มแพ็คตอนนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะแพ็คแบบพวกเสื้อผ้าทีหลัง ยิ่งแพ็คเนิ่นๆก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างเราจะได้รีบไปซื้อก่อนที่เราจะเดินทาง เดี๋ยวตอนนี้ครีมจะมานั่งแพ็คตัวนี้นะคะ ก็ที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็แบบเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าเราแพ็คอะไรบ้าง เขาบอกว่าของทางมหาลัยอ่ะเขาจะมีเป็น list มาให้ด้วยว่าควรจะแพ็คอะไร เขาจะมีแบบ list แนะนำเดี๋ยวครีมจะเปิดดูตอนนี้เลย ก็จะมี list ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แพ็คตาม list ได้เลย นี่ทุกคนทาดา อันนี้ก็คือแพ็คไปเยอะ นี่คือแพ็คแล้วนะ โอเค กองนี้ก็คือแพ็คแล้วที่เราเตรียมว่าเราจะเอาไปใส่กระเป๋าใบใหญ่ มันก็แค่เละๆนิดหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปใส่กระเป๋า